นี่คือห้องพักที่ยอดแย่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักที่นี่มีความลับซ่อนอยู่ทั้งคดีฆาตกรรมสุดแปลกรอยแปลกๆที่กำแพงและยังมีเรื่องฮาๆอีกมากมายในโรงแรมนี้เอาล่ะเก็บกระเป๋าให้พร้อมและไปลุยกันเลยกดไลค์ด้วยนะ นี่เหรอเนี่ย Best Inn
โอ้โห
โอ้โฮ
โรงแรมที่ดีที่สุดในย่านนี้โอ้โห
เอาอะไรมาเบส
แล้วมันเหลือโรงแรมเดียวด้วยเหรอเพื่อนเอาแล้วพี่ไม้
โอ้
อ้าว
พี่ไม้โดนรถเฉี่ยวตาย
อันตรายมาก
นายนี่มันไม่ฉลาดเลยนะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆโดนรถเฉี่ยวตายใครเขาโดนรถเฉี่ยวตายโง่จริง
นั่นน่ะสิ
อ้าว
โง่จริง
นั่งเลย
จริง
นั่งกลางอากาศ
นี่แต่โรงแรมนี้เนี่ยถูกยืนยันโดยเอ่อ Guinness Book แล้วนะว่ามันเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดจริงๆมีติ๊กถูกด้วยดูสิ
ไม่
ไม่
ยังไง
เชื่อได้
ผมบอก
อะ
หรือ
ไหม
เลย
ว่าเขาเป็นคนตั้งเอง
อ่ะไม่แน่ใจป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าอือหือ
บอกว่า Click on the door
จากประสบการณ์ของผมเนี่ย เวลาสล็อตเขาเชื่อรีวิวอะไรก็ตาม แล้วเขาจะพาเราไปเนี่ย ผมบอกเลยว่า
อย่าพูดเยอะเข้าไปเถอะนะ
อ้าว
อุ๊ย
เฮ้ยยินดีต้อนรับทุกคนดูนี่สิ มีพนักงานคอยต้อนรับพวกเราด้วยโอ้โรงแรม Best Inn ของเราเนี่ยนะยินดีให้บริการทุกคนเลยนะว่าแต่ห้องของเราอยู่ที่ห้องไหนล่ะครับคุณพนักงานเลือกเอาเองดิอยากนอนห้องไหนก็ไม่นอนไปจ่ายเงินมาแล้วก็ไปซะเออเออ
อุ้ย
โอ้โฮ
แม่งดูนี่
นี่เหรอ?
โอ้โฮ
ว้าย
ขี้
ขี้ขี้พวกนายมาจากไหนอะ
ตะกล่อง
ในกล่อง
เอ่อ
ไง
เนี่ย
อะอะพวกนายเปิดเปิดเปิดกล่องนี้แล้ว
แย่
Take
แค่เปิดดู
นี่ไง
something
เฉยๆได้ขี้มาก้อนหนึ่ง
ว้า
แล้วดูจุ๊บแจงกิน
จุ๊บแจงเธอกินทำไม
กินแล้วก็หน้าเขียว
ฉันกินขี้เข้าไปอะ
ฉันกินแล้ว
เลือดลดเลยท้องเสีย
นั่น โอ้โหชีวิต
มันเป็นพิษ
ไม่มีอะไรกินแล้วใช่ไหมในชีวิตเธออ่ะนี่มาดูนี่ดีกว่าทางเดินนี้มีหมูอยู่ตรงทางเดินด้วยนะจ๊ะ นี่เขาเลี้ยงแบบว่าค่อนข้างเอะพี่
โอ้โห
อ้าว
หมูชนตายเหรอ?
ไม่ใช่มันกินอึมันกินอึ
ไม่นั่งนั่ง
เพื่อน พ ห้องนี้มีแบบร่องรอยฆาตกรรมด้วยอะ
เอ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
จริงเหรอ
จริงเปล่า
โอ้จริงโอ้โอ้
โอ้โฮ
อันนี้คือเจ้าของห้องเหรอครับ
อะไรอะ อ้าว ๆ
นี่คุณเป็นเจ้าของห้องเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ค่ะฉันเป็นเจ้าของห้องค่ะพอดีว่าฉันเพิ่งจองโรงแรมนี้มาไม่นานเท่าไหร่นะคะแต่แต่แต่ดันไปเจอของแปลกๆในเกาะอ้าว
โอ้ยว้าย
โอ๊ยตายแล้ว
เตียงหล่นจัด
ว้าย
อ้าว
โอ๊ยมีคนตาย
โอ้ no
มีแมงสาบด้วยอ้วก
ว่าแล้วเชียวว่าที่นี่ต้องมีคดีฆาตกรรมแน่ๆนี่มันเตียงกินคนชัดๆเอวพี่คิด ฉันเพิ่งบอกอยู่ว่ามันเป็นเตียงของฆาตกรรมอือหือฉันว่าเราอยู่ห้องนี้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนเรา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 ไปกันดีไหมว้ายเอ้ยจุ๊บแจง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีทางลงอะเพื่อน
เฮ้ย
ไป ๆ
เฮ้ยลงเหรอ
เฮ้ยทุกคนมีทางลง
ฮะ
ฮะ
อ๋อตัวลงก็ลง
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ข้างล่างโรงแรมนี้มีคุกใต้ดินเหรอ
มีศพด้วย
เฮ้ย มันแปลกมากเลยนี่มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ยเราจะลองสำรวจที่นี่ดูนะเผื่อว่าเราจะเจออะไรโอ้โห
โอ้ my god
นี่ไงที่เขาบอกว่ามีคนหายจากโรงแรมนี้หลายคนมากแสดงว่าที่นี่
ช่วยด้วย
แกคือรายต่อไปอ้าวอ้าวอ้าว
แล้วมันมาไล่ทืบเราทำไม
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
นักเลงอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะ
นักเลงถือปลา
มันไปยังเพื่อน
มันจะอยู่เลย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ใจเย็นนะ ข้างล่างนี้แสดงว่า
เดี๋ยวดูให้
คนที่เป็นฆาตกรคือไอไอตัวสีเหลืองๆนั่นแล้วก็ถือปลาตะเพียนอ้า
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
มันมาอีกแล้ว
ว้ายมันมาอีกแล้ว
นี่ไง
เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อ้า
ว้าผมแกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของฉันพี่บอลระวังมาถือปลาตะเพียนแล้วมันเร็วมากมันเร็วมากเฮ้ยมันหายไปแล้วหายไป
ฉันฉันโผล่มาที่
อุ๊ยระหว่างทาง
ฉันจะลองสำรวจที่นี่ดูว่ามันมีอะไรแปลกๆไหมอะ
มันมีบันไดลงข้างล่างฉันโผล่มาที่ท่อระบายน้ำพวกนายมาดิ
แล้วผมกิน
พี่กิตเราต้องหาท่อระบายน้ำที่จุ๊บแจงอยู่ก่อนที่จุ๊บแจงจะโดนไอ้ไอ้ปลาตะเพียนนั่นฆ่าตาย
ไอ้ตรงที่นายโดนปลาตะเพียนอ่ะเดินมาอีกนิดเดียวมันจะมีทางลงอ่ะเพื่อน
พอแล้ว นี่ไง
เฮ้ยนี่ทางลงทางลงทางลงเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วแล้วมันจะมีกำแพงอยู่มันเปิดได้มันเป็นกำแพงแบบอัตโนมัติ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ๋อโอเคเห็นแล้วเยี่ยม
ตกใจ
นี่
เฮ้ยนี่คือทางออกของเราเหรอเนี่ย
อ่าโอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
ให้ตายเหอะเขาบอกว่าให้เราตามแสงไฟไปไปยังสุดทางเดินของอุโมงค์ ปะ
แต่ทางนู้นก็มีทางขึ้นนะ
ตามแสงไฟ
ฉันจะเชื่อ
เฮ้ยเสียงวัวอะไรอ่ะ
น่าจะมีคนที่แบบเขา ลงมาที่นี่แล้วเขาหาทางออกไม่ได้แน่ๆเราเชื่อเขาเถอะเราอาจจะเจอทางออกที่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ไกลมากเลยนะ
ขอโทษนะทุกคน
เฮ้ย
ว่าไง
ว่าไง
ผมหลงทางผมกลายเป็นแตงกวา อะไร
เดี๋ยวมัน
ฮะ
เนี่ย
เป็นแตงกวาได้ไงแต่ว่าเป็นแตงกวาจริง
แป๊บนึง งง
สิ่งที่พี่โมเป็นคือพี่โม ทำไมนายกลายเป็นแตงกวายักษ์แบบนั้นน่ะนายทำอะไรอ่ะ
ใช่ ผมไปคืองี้ผมไปเจอแตงกวาเน่าอันหนึ่งแตงกวาดองเน่าแล้วผมก็เจอประตูมิติเหมือนในเรื่อง Rick and Morty แล้วพอผมเข้าไปในประตูมิตินั้นผมก็กลายเป็น
แตงกวายักษ์
แตงกวา
นายคือแตงกวาริกเหรอ
แตงกวามู
ประมาณนั้น
โอ้โหเดินเมื่อยเลยนะเนี่ยไกลมาก
เฮ้ยพวกเราจะถึงแล้วพวกเราถึงแล้ว นี่น่าจะเป็นประตูทางออกที่ออกไปสู่โรงแรมอย่างแน่นอน
มันมีเขียนว่า go back เพื่อน
ฮะฮะ go go back go อ้า
อ้าว
นายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะฉันจะเข้ามาในโลกที่แบบเป็นโลกที่
โนแวร์
ไม่มีที่สิ้นสุด
ว่างเปล่าเพื่อนฉันอยู่นี่นายเห็นฉันไหม
เฮ้ยฉันดู
เอ้ยแล้วฉัน
ฉันส่องไม้ไม่ได้ด้วย
ส่องไม่ได้ด้วยเออ
เฮ้ยแล้วเข้ามาอยู่ในโลกแปลกๆอะหวัดดี นั่นนายก็เข้ามาเหมือนกันนะฉันก็เข้ามาเหมือนกันอะ
ทำไมตัวฉันสูงจัง
เราออกจากที่นี่ไม่ได้เอ้ยแล้วเราควรทำยังไงนายเข้ามาจากแมปโรงแรมแปลกๆนั่นใช่ไหมล่ะฉันแนะนำให้นายออกไปจากที่นี่นะ
ฉันจะกลับไปยังไงอะ
ก็แค่
นายบอกหน่อยสิ
reset ไงไปละ bye
เออ
มันโรงแรมบ้าอะไรกัน
เฮ้ยพี่กีดเปิดการ์ตูนดูเหรอ
ไอ้มีหนู
ไหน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 
ไอ้เพื่อนมีหนูอยู่หลังที่หลังประตู
อ๋อนี่ไงมีหนูเล็กทาทูอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วในโรงแรมมันมีห้องน้ำด้วยนะเราขอเข้าไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ว้าว
ปึ๊บ
ประตูประตู
เฮ้ยห้องน้ำที่นี่ก็ไม่แย่แค่ไม่ได้กดเท่านั้นเองอ่ะเพื่อนอืมสภาพก็ยังดูดีอยู่นะ
เปิดได้ไหม
เพื่อน เพื่อนดูนี่
ทำอะไรเหรอ โอ้โหจุ๊บแจง
อุ้ยน้ำหูย
เธอยังมีหน้าไปอาบน้ำอีกเหรอดูน้ำสิน่าจะถูกจากส้วมไม่กิดมาอาบเธออะมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าใต้เตียงนี้มีอะ
โอ้
โอ้โห
ไร ยิปปี้ เอ้ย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 
อุ๊ย สีดำๆด้วย
ใต้นี้มีอาหารอะเฮ้ยมีอาหาร
เอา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 
เอ้ยต้องต้อง
วันนี้
ที่ไหน
ต้องต้อง
น่าจะเป็นวัน
เนี่ย
นั่ง
คริสต์มาสนี่ฉันขโมยคุกกี้มาได้หนึ่งงาม
คุกกี้แล้วก็นม
คุกกี้
งาม
คุกกี้
แล้วนี่มันบ้านของใครอะเราลงมาในเตาผิงนะเนี่ย ก๊อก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 เอ้ยเอ้ยตรงนี้ทางลงไปได้เพื่อน
เฮ้ยนั่นน่ะ
งาม
ลงเลย
อุ้ย โห
อุ้ย
ปะปะปะ
เป็นโรงแรมที่พิศวงมาก
อุ้ย
เราสามารถที่จะสำรวจในท่อนี้ได้นะคะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านของใครกันแน่
อุ้ยทำไมไฟไฟมันเปิดตุ้งตังตุ้งตัง
สวัสดีครับมีใครอยู่ข้างใต้นี้ไหมครับ
เราเดินไปทางไหนก็จะเปิดตรงนั้นเหรอ
ลงไปได้อีกเหรอโอ้ยย้อยสไลเดอร์
ว้าย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวัง
โอ้ ยโอ้
โอ้ย
รถไฟรถไฟ
โอ้โอ้
โอ้ย
my god
รถไฟ
เฮ้ยรถไฟ
โอ้
รถไฟ
อ้าว
โอ้เฮ้ย
อ้า
ทำไมตายเลยอ่ะ
ไฟ
no
ได้
เฮ้ยเพื่อนว่ามีห้องน้ำนอกข้างนอกด้วยอ่ะ
เออฉันเริ่มปวดฉี่แล้วอ่ะขอเข้าห้องน้ำหน่อยละกันอุ้ย เฮ้ยห้องน้ำนี้มีรู
เขาบอกอะไรเนี่ย
ดูนี่สิ
ว้าย
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าใครเจอสิ่งนี้ฉันขอโทษด้วยนะ
โอ้
หมายความว่าไงอ่ะ
อ้าว
เจออะไร
เฮ้ย มีมีมีส้วมที่เป็นรูปฮิปโปด้วยฉันไปละที่นี่แย่มากบืช
ลงมาเลยเพื่อน
เจ้าหมูเด้งอ่ะ
พวกนายอยู่ห้องไหนกันน่ะ
ส้มหมูเด้งเหรอ
แป้งมันมีสองทางอะ
ห้องน้ำ
จุ๊บแจงเธอต้องออกมาจากเอ่อนอกโรงแรมมันจะมีห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือ
ห้องน้ำข้างนอก
โอเคเดี๋ยวฉันวิ่งตามไป
มีบ่อน้ำกับถ้ำปริศนา
แล้วพี่กิตอยู่ดีๆก็ชักเป็นไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พวกนายต้องเลือกว่าจะไปบ่อน้ำหรือจะไปเขาใต้ดิน ฉันจะไม่อยากไปอุโมงค์เขาใต้ดินแน่นอนอ่ะฉันลงน้ำดีกว่า
เฮ้ยบ่อน้ำฉันเห็นหีบสมบัติเพื่อน
บ่อน้ำ
แน่นอนว่าเราจะต้องไป
หีบสมบัติ
อ๋อมีสมบัติไปเร็ว
เอาหีบสมบัติอยู่แล้ว
ปึ๊บ
ว้าว
โอ้รวยรวย
อุ้ย
เอ้ยเปิดเอาเอ้ยเอ้ยเอา
อะ
เข้าไปในหีบสมบัติเขาบอกว่าเออโลกของสมบัติจะมาในเร็วๆนี้
โอ้
อ๋อยังไม่ได้ใส่หีบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเปิดมันเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิด
น้องต้นไม้เจออะไรอ่ะ
เฮ้ย
กล่องสมบัติเกิดขึ้นเฮ้ย
เจอปุ่มนี่ไงตรงโอเนี่ย
อ้าว
จี ที เอ หก มันคือแผ่นเกม จี ที เอ หก
เดี๋ยว
อุ้ยได้เล่นก่อนชาวบ้านเขาด้วย
แบบก๊อปปี้
ก่อนชาวบ้านเลย
ฉันเล่นด้วยสิ
อ้าว
อ้าว
โทษทีนะพวกเราหลอกนายเอาขี้ไป
ขี้
เอ๊ะ
โอ้เอา G
โอ้ย
จี ที เอ หกมาล่อใครจะไม่อยากเล่นนะ
ใช่
<laughs>
ฉันอยากเล่นฮาฟ
เรากูลับมาที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งครับรู้สึกว่าโรงแรมนี้เนี่ยจะมีประตูหนีไฟด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็มีประตูห้องน้ำด้วยนะมีบันไดด้วยสามารถขึ้นไปชั้นสองได้
เออ
ห้องน้ำเมื่อกี้อ๋อห้องน้ำเมื่อกี้เลย
เรามาดูห้องนอนของแต่ละห้องดีกว่า
อ๋อ
นอกจากห้องนอนหนึ่งศูนย์สามแล้วมันยังมีห้องหนึ่งศูนย์สี่เฮ้ยเดี๋ยวห้องหนึ่งศูนย์สี่มีใยแมงมุมเกาะตามประตูด้วยนะแปลกๆอุ้ยแล้วแมงมุมตัวใหญ่ขนาดนี้พวกนายลองเปิดดิเตียงมันทำอะไรได้ปะ
ขึ้นไหมล่ะ
เตียงมันเปิดได้ไหม เฮ้ยได้
ได้ดิ
เตียงลง
ไม่อุ้ย
นี่ไง
โอ้โห
ไปก่อนละ
ไปดูกัน
อุ้ย
โอ
นี่มันหลังแมงมุมขนาดแท้
้
ฉันว่าความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้นะคือภาพประดับต่างๆในห้องนี้น่ากลัวมากดูดิ
ฝั่งซ้ายไหม จริง
เนี่ยทั้งภาพที่ตกแต่งหลายๆอย่างจะคิดว่าฆาตกรที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนมีรสนิยมแปลกๆนะหญิงสาวที่เขาชื่นชอบก็แปลกๆไป
อุ้ยคนนี้หรือเปล่า มานี่มานี่มานี่
ห้องข้างๆกับเพื่อน
ห้องข้าง
เฮ้ย นี่มัน
อุ้ย
อุ้ยอันนี้มันเป็น
อุโมงค์
อุโมงค์
ถ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ถ้ำที่เราที่เราลงไปเอาสมบัติแล้วเจอเพ
เอ้ยเอ้ยแป้งตรงนี้เขียวเขียวเขียวๆมีต้นหญ้า
ว้าว
เฮ้ย
ทุ่งหญ้าสวรรณา
อุ้ย
เฮ้ยอุโมงค์นี้มันพาเราไปที่ไหนอะทำไมมันดูเขียวขจีขนาดนั้นโอ้
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
โอ้โห
บิ๊กบอย
เพื่อน
บิ๊กบอก
บิ๊กบอยมาไง
โอ้เพื่อ
เฮ้ย
โอ้
น เราไม่ควรอยู่ที่ที่มีทีเร็กเอาพี่ตาย
พี่กิตตายไปแล้ว
เออ ไม่ทันแล้ว
ฉันไม่อยู่ที่นี่แน่ฉันไปทางอื่นดีกว่าโอ้ นี่เราเหมือนย้อนยุคกลับมาในยุคดึกดำบรรพ์หรือเปล่าใช่ป่ะนี่มันเป็นน่าจะเป็นถ้ำของคนป่าอุกะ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 
มันมีทางอื่นไปต่อด้วย
ทางนี้ทางนี้อุ้ย
มีฝั่งนี้ให้ไปด้วยนะ ฝั่งนี้มีเอ่อเชิงเทียนโอ้โอ้ยฉันตกลงมาข้างล่าง
รอด้วย
ในนั้นมีอะไร
เฮ้ย
ว้ายเอ้า
ว้าย
อะไรฉันตายเพราะอะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ตายเหมือนกัน
อ้าว
เฮ้ยมาที่ห้องหนึ่งหนึ่งสองดีกว่านะทุกคน
ในนั้นมีอะไรอ่ะเพื่อน
ห้องโซนตด
เขาบอกว่าเป็นห้องตดเป็นโซนสำหรับคนตด
ใช่นี่ไง
อ๋อไอหมอนี่ไง
โอ้โห หวัดดีเลนนี่ ฉันตดอยู่นะที่นี่เราอนุญาตให้ทุกคนตดอย่างเสรี
โอ้โห
โอเค
เล่นเกมอะไรอ่ะ
น่าจะเกนชิน
โอ้เล่นเล่นเกมจีนนิมแฮกอยู่นะ
โอ้โห ไฮโซซะด้วย
โอเคงั้นเราเราเข้าอันไหนดีอ่ะ
ไอ้นี่ฮะเตียงที่มีลายก็ได้นะ
เราเรา
อ่ะเตียงนี้นะไป
เรา
เออ
ไป
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ห้องเรียนอุ้ยทุกคน
อุ้ย
เหมือนโรงเรียนเลย
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
นั่นครูปะน่ะ
อันนั้นคุณครูใจร้ายปะเนี่ยเรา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 ออกไปได้ไหมอะไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยแล้วไง
เฮ้ยเราขึ้นขึ้นตู้ได้ไหม
เออเออคุณครู โอ้โห เด็กนักเรียนต้องโดนครูตีเพราะไม่ตั้งใจเรียนว้า
อ๋อเออ เอ้า
หนีหนีโอ้ยโอ้
ย
ผมเรียน
ยโอ้ย
หนีได้ไหมอันนี้ไม่ได้โอ้
จบนานแล้ว
my god
เรียนจบนานแล้ว
จะบอกว่าตรงนี้คือเอ่อสถานที่ปิดนะครับทุกคนต้องโดนต้องโดนคุณครูตีจนตูดลายตาย
ไอ้เพื่อนโรงเรียนโรงแรมชื่อแปลกๆนะ
โรงแรมชื่ออะไรหรอ
Best In Best In อ่ะแต่ตัวไฟมันคือว่า S I N Sin ที่แปลว่าบาปหรือเปล่า
ฮะ
เออ
ห้องพักคน
โอ้
อุ้ย
บาป
อุ้ย
บาปกรรม
ไม่ไม่ไอ้พวกที่มาที่เนี่ยบาปหนาทุกคน
เออมา
เอาเหรอ
แค่นั้นแหละ
ทำไม
ปะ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 
เพื่อนไปดูห้องหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยห้องหนึ่งห้ามันมันดำมืด
ว้าว
ไหนไหนไหน ห้องนี้เหรอ
มันดำมืดอ่ะใช่
โอ้โห
อุ้ย
พี่เก
ว้าย
ดโอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าว
เราลงมาเราลงมาที่เมืองใต้ดินเฮ้ยดูนี่ดิ
เฮ้ยไฟไหม้
เหมือนกับเป็นโรงแรมในนรกเลย
ซาตานเหรอ
นี่มีรูปของมีรูปของยมบาลด้วยเฮ้ยแล้วเราออกจากที่นี่ได้ปะ
โอ้โห
เฮ้ยประตูเปิดได้โอโอโอ
อุ้ย
เฮ้ย
เพื่อนฉันว่าที่นี่คือนรกของแท้แล้วล่ะ
ออบบี้
อ๋ออ้าว
อะไรอะมืดมากเลยอะ
เบรกไม่ทัน
ออบ เราจะออบบี้ออกไป
เบรกไม่ทัน
อืมดูจากสภาพแล้วพวกเราตกนรกแล้วล่ะเราต้องออกจากที่นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากตายจริง โชะ
เขาบอกว่า
พยายามอยู่
เราต้องไปไปบอกคุณโยมบาลว่าจริงๆแล้วพวกเรายังไม่ตายนะเราแค่ลงมาจากโรงแรมแปลกๆคุณโยมบาลครับ
ใช่
พวกเราพวกเราแค่เออเป็นคนโง่เท่านั้นครับเรายังไม่ไม่ตายครับผม
เราแค่โง่
จะเข้าไปดี
เลย
เฉยๆครับ
ไหมเนี่ย
ใช่ครับถ้าแกคิดว่าแกโง่ก็เข้ามาในปากฉันได้เลยโอเคครับ
อุ้ย
อ้าว
อ่าฉันอยู่ในดินแดนนรกของคนโง่อะ
อุ้ยไม่เหมือนกันเหรอไม่อยู่ที่เดียวกันนะ
โอ้ยแล้วแล้วในแล้วในแมปฉันคือ มีปลาฉลามน่ากลัวมากมันโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ยอย่าไปยุ่งกับมันนะ
โอ้ คือจะบอกว่าเราไปคุยกับเขาไม่ได้เลย
ที่นี่มีแต่ปีนะ ฉันโดนผีหลอก
ไปทางไหนก็เจอผีหลอก
ว้าย
ฉันก็โดนเหมือนกันในนรกนี่เราคุยกับใครไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนแต่มันมีลูกศรนะเราเดินตามลูกศรไป
ใช่
นี่พอพอฉันลงมาใต้น้ำอะทุกคนมันมีทั้งมือมีทั้งปลา
ได้นะ
มีทั้งปลาฉลามแปลกๆมีบ้านที่อยู่ใต้น้ำด้วย ให้ตายแต่ฉันควรจะทำไงดีฉันควรจะ <gasps> ฉันใช้พลังแห่งศรัทธาทำให้ฉันว่ายน้ำแล้วก็สามารถทำให้ฉันเรืองแสงได้ด้วยฉันจะลองเข้าไปในบ้านใต้น้ำแล้วพวกนายเห็นบ้านใต้น้ำปะ
อ่า
ฉันเชื่อว่าบ้านใต้น้ำนั้นจะต้องมีดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของฉันอยู่ในนั้นแน่นอนฉันลองเข้าไปข้างใน
โอ้
นั่นนายก็ติดอยู่ในนี้เหมือนกันเหรอเกสหกหก ลงไปใต้นั้น ของฉันลงมาใต้ดินฉันเจอกับเผ่าพันธุ์แปลกๆที่อยู่ในนรกในเมืองของ Minecraft เฮ้ยแล้วคนในเมืองนรกนี้ก็คือหน้าตาแบบอย่างหลอนนะอ้า
เป็นแบบนั้นหมดเลยเหรอ
โอ้โห เข้าไปใกล้มันก็ห้าใส่ฉันเฉย มาพวกเรากลับมาในแมปกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราน่าจะลุยชั้นหนึ่งหมดแล้วนะเราไปชั้นสองกันดีกว่านะจุ๊บแจง
ไปชั้นสองกัน
มาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาเลยพวกเราอยู่ในลิฟต์นะเฮ้ยมีคนประกาศหายด้วยตรงเนี้ยอะเอ๊ะ
ว้าย
อ่ะ
เฮ้ยแล้ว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 ทำไมเราขึ้นลิฟต์แล้วมันมาเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้มันชั้นใต้ดินแล้ว
ว้าย
เอือเอือ
นี่มันคือ
เดี๋ยวมันลง
อักขระญี่ปุ่น ดูสิ ที่นี่คือดินแดนแห่งความตาย
เราต้องทำยังไงอะ
มันคือคำสาปจุ๊บแจงนี่มันคือลิฟต์ต้องคำสาป
ฉันนั่งรอความตาย
ไป
ไลฮิวเหรอ
เลยอะ
ฉันก็นั่งรอความตายเหมือนกัน นี่
มันอ่านว่า
Is
คิมิโนโตะวตาชิโนะ
คิมิโนโตะ ไม่น่าใช่แล้วมันคือคำสาป ทุกคนอันตรายมากห้ามเข้าลิฟต์อันตราย
ใช้บันไดใช้บันได
อ้าว ช้าช้าไปแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าขึ้นลิฟต์ให้ขึ้นบันไดนะจ๊ะ อุ้ย โห พี่โม่ขึ้นมาบนบันไดมีห้องอีกเพียบเลย
แป้งแป้งลงมาก่อนแป้งลงมาใต้ดินก่อน
ว่าไง ทำไมอะ
ทำไมอะ
ลงมาก่อนนะ
โหพูดจาแบบ โรคจิตมาก
จริง
เฮ้ยตอนนี้มีทางลง
ใต้บันไดใต้บันไดมันมีเขียนว่า Best in วี ไอ พี ด้วย
ไหนดูดิ มองไม่เห็น
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ยจริงด้วย
เราต้องคลิก
เฮ้ยใต้บันไดนี่มันเขียนว่าถ้านายอยากเป็น วี ไอ พี นะต้องจ่ายเงินนะ กันก็จัดดิ เราอยากเป็น วี ไอ พีอยู่แล้วเท่าไหร่นะ
จัดไป ร้อยหนึ่ง
ร้อย Robux
ร้อย Robux
โอ้โหหนึ่งร้อย Robux สำหรับการเป็น วี ไอ พี เดี๋ยวฉันลองก่อน ปั๊บ
อ่านายลองเลย
หนึ่งร้อย Robux จัดไปเอ้ยฉันเป็น วี ไอ พี แล้ว
ได้อะไรมั่งอ่ะ
เกิดอะไรแตกต่างไหม
เฮ้ยฉันจะเข้ามาข้างในได้
โห
เออเออเออเพื่อนอย่า
อะไรเหรอ
อย่าเข้ามา
ยา เฮ้ยแต่มันมีทางไปต่อได้พี่แป้ง
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมผมเข้าไม่ได้อ่ะ ทำไมเข้าแล้วเด้งอ่ะ
เฮ้ยฉันรู้แล้วว่า Best วี ไอ พี คืออะไร
อะไร
พวกนายพวกนายจำห้องแมงมุมได้ไหม
จำได้
อ่า
อ่า
ห้องแมงมุมมันเชื่อมต่อกับห้องนี้
อ๋อ
นี่ไง
โอ้
อ๋อเราสามารถมองวิวมองวิวห้องแมงมุมได้นะครับว่ามีใครมาตายตรงนี้แล้วบ้างนะแล้วก็ตรงนี้มีเจ้ากล้วยด้วยนี่เจ้ากล้วยถูกขังไว้อ่ะ เอ้ยหวัดดี
มาคุยกับมันได้ด้วยนะ
แล้วก็ยังมีเป็นที่นอนสำหรับแขก วี ไอ พี โอ้โห แขก วี ไอ พี ตายไปแล้วหนึ่งนะจุ๊บแจงและที่นอนแบบอลังการมากมีอะไรเปื้อนๆด้วยน่ากลัวเกิน ฉันว่าเราไม่ควรเข้ามาในนี้เราไม่ควรเป็นแขก วี ไอ พี ด้วยซ้ำ
โห
น่ากลัวเกิน ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ไงนี่ไง ตรงนี้ถ้าเป็นแขก วี ไอ พี นะคะผมเราสามารถเข้าตรงนี้ได้ <gasps> อ้า ว้าวแขก วี ไอ พี เอ้ยฉันเป็นแขก วี ไอ พี นะฟลอยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไงบ้าง วี ไอพี
แขก วี ไอ พี โดนเสือกิน
อ้าว
เอ้ยฉันทะลุมาอีกทางหนึ่งแล้ว เย้พอเราทะลุมาทางนี้ได้อย่าไปเพื่อนตรงนั้นมันหลอกนั่นฉันห้ามเขาไม่ทันเขาเข้าไปในอุโมงค์แสนยาวแล้วช่างเขาเถอะ เฮ้ย ห้อง Alien Zone นี่ ในนี้
ไปดูดิ อุ๊ย
โอ้ยมีหลอดทดลองเอเลี่ยนกับมีสมองอ้ายไอ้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 อย่าอย่าเข้าใกล้เอเลี่ยนอย่าเข้าใกล้เอเลี่ยน
เออ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เป็นมิตรกับกับมนุษย์อย่างเราเลย
นี่พวกแกคือใคร แกคือมนุษย์ที่ร้ายกาจหรือเปล่า
ไอ้ย
ไม่
มันยังอยู่ในหลอดทดลองโอ้
เอาพี่ไม้ นายเข้าไปในหลอดทดลองนายจะโดนมัน มันทดลองนะ
นี่ไง
แล้วเป็นไงมีอะไรเกิดขึ้นไหมหลอดทดลอง
ถูกใจอะไรไหม
โอ้โห
ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ยังปกติดีอยู่
เออ
ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นแค่ห้องทดลองเอเลี่ยนเฉยๆอะแต่เราเราอย่าเข้าใกล้มันแล้วกันเพราะเราเข้าใกล้มันเมื่อไหร่แล้วก็เราจะเลือดลดทันที
ห้องน้ำ
โอเค
ไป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 
โล่งเลย
เฮ้ย ห้องนี้เปิดโล่งเปิดประทุน
เอ้ย
แล้วดูลายเตียงดิลายเตียงโคตรสวยอะอะเอ๊ะ
เฮ้ยมัน อุ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
คลิกได้มันเป็นในห้อง
เฮ้ย
แล้วมันเขียนว่า
อ้าว launch ปลด ปล่อยปล่อยแล้วเราปล่อยอะไรไปอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
อุ้ยมันนับถอยหลัง
เรากำลังจะปล่อยขีปนาวุธไปในเวลา สอง หนึ่ง ศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
โอ้
โอ้
ย
หลังนี้บ้านหลังนี้
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านหลัง
บ้านหลังนี้มันลอยบ้านหลังนี้มันลอยอยู่ อ้า
เฮ้
ไม่แล้วแล้วแล้วทำไมมันต้องเป็นห้องนี้ห้องเดียวเพื่อนแล้วเราลอยเพื่อนเราซูมออกมาแล้วเพื่อนจะเห็นว่าตอนนี้เราลอยไกลมาก
เอาไปไหนอะ
อ้าว
โอ้ยแต่ละบ้าน
แล้วเราลอยไปไหนอะ
โอ้
ไปโลกหรือไปดาวเอ่อดวงจันทร์หรือไปดาวอังคาร
โอ้
โอ้แล้วพวกเรามาถึงตรงนี้เลยแหละแล้วมาอยู่จุด จุดนี้ได้ยังไงจุดที่เราลอยมาเหนือโลก เรากลับโลกเถอะ
โอเค
ไปกลับโลกกัน รวบ
ว
อุ้ยเอานะ
ี
มันมีชั้นสามด้วยนะเนี่ย
ใช่
มันสามเข้าได้เหรอเขาบอก staff only นะ
ก็ได้
ชั้นสามเฉพาะสตาฟเอ้ย
มันเป็นเหมือนห้องใต้หลังคาเพื่อน
เฮ้ยชั้นสามเข้าได้
อุ๊ย
มีรูด้วย
เพราะเราเป็นวี ไอ พี ไงล่ะ
ดูดิ เราสามารถดูได้เลยว่ามันมีอะไรบ้างมีรูปภาพแปลกๆมีหลุมศพแปลกๆมีห้องแปลกๆ
เฮ้ย อันนี้มันมี มันมีกล่องมิติด้วยนะ
ไปมีลิกโลด้วยอ่ะ
โอ้โห
เอาเอา
เรามองเห็นมุมเมืองด้วยงั้นฉันกระโดดลงไปตรงนี้ปึ๊บ
ผมโดนอะไรอ่ะ
เพื่อนไม่เข้ากล่องแปลก ๆ เหรอ?
นี่น่าจะเป็นห้องที่แบบว่าเขายังสร้างไม่เสร็จปะนี่ห้องอะไรครับเนี่ย สองหนึ่งสอง
เอ้ยเอ้ยอะไรห้องนี้มันห้องส้ม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมห้องนี้มันแปลกๆเละๆห้องห้องสองหนึ่งสามมีแต่ชีสอ้า
โอ้
อุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
หนู
มีหนูหน้าทรัมป์
โอ้
หนูหน้าทรัมป์
เง่
อุ้ย
ลงไปข้างล่างกันวิ่ง อาเดะ
หนูหน้าทรัมป์
อ้าวลงทำไมลงไม่ได้อะเอาได้แล้ว
เพื่อน
อุ้ยห้องห้อง
โอ้
ลงมาในโลกของหนูพวกแกต้อง
โลก
ชีส
ผ่านการทดสอบไม่งั้นพวกแกจะติดอยู่ในโลกของชีสตลอดไป
Obby แล้ว
ได้ดิ
อืม
พวกเรามันเซียน obby อยู่แล้วไม่มีใครตายหรอก
โลกแห่งชีส
ชีส
มันรู้จักว่าพวกเราคือแก๊งราชาออบบี้
ถูกต้องโดยเฉพาะพี่โบ
ถูกต้อง
เย้ผ่าน obby หนูชีสมาได้แล้วแล้วไงต่อ นายจะได้รับชีส ตะแดน
อ่า
แล้วแล้วไงฉันคือชีส
เอาเหรอ
ฉันไม่รู้เลยมั้ง
โอเคฉันรู้
ผมเลย เง
น่า และพวกนายก็โง่มากที่มาเจอฉันน่ะแต่ฉันคือ best character เลยนะที่อยู่ในโชว์นี่อ่ะ
ค่ะ อา ครับ
โอเคเพื่อนเคจ้ะงั้นฉันไปนะ bye ชีส เฮ้ยมันมีปั๊มน้ำมันด้วยนี่
หวัดด
โรงแรม
มาเร็วทุกีคนตรงนี้มีร้านสะดวกซื้อด้วยฉันจะลองเข้าไปดูข้างใน ว้าว พวกนายต้องไม่เชื่อแน่ที่นี่มีของเต็มเลย
โหไม่น่าเชื่อเลยภายในร้านสะดวก
โอ้
โอ้
ซื้อเนี่ยจะมีของเต็มไปหมดให้รอซื้อ
ไม่
ไม่น่าเชื่อเลยมันแปลกตรงไหน
นี่ตรงนี้มี station ของซูชิด้วยเพื่อนเพื่อนสามารถกินซูชิได้งามกินผ่านลูกตา
โอฮิ โอฮิแล้วมันกินกินแล้วเสียเลือดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมซูชิมันมันมันเป็นอะไร
บูอีกแล้ว
มันเสียเหรอ?
คุณพี่หวัดดีฉันเป็นพนักงานที่นี่โทษทีนะซูชิบูด
ไอไอไอเมืองนี้มันกินอะไรได้บ้างก่อน
เออ
หน้าฉันเขียวหมดแล้วเนี่ยถ้าฉันกินอีกอันหนึ่งฉันว่าชีวิตฉันน่าจะหาไม่นะงามงาม
เอื
งาม
อ
ลาก่อนพนักงานแกเอาของบูดมาขายแบบนี้ได้ไงเบะ ตรงนี้น่าจะมีหลุมศพฉันสักหลุมอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ฉันตายไปเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่า
ใช่
พวกนายเปิดหลุมให้หน่อยดิ
เปิดไงอะเปิดได้ด้วยเหรอ
นี่
อ้าว
โอเค ได้แล้ว ๆ
โอ้ลูกเอ้ยเจ้าเชื่อในพระเจ้าหรือเปล่า
เพื่อก็ได้
ผม
เชื่อแน่นอน
yes
เชื่อครับ
ครับ
อุ้ย
yes อะ
อ้าวแมปใหม่อีกแล้ว
พากูเป็นแม่พระเจ้าอีกแล้ว
โอ้โห โอ้พระเจ้า
เมื่อเจ้าเชื่อในพระเจ้าเจ้าจะได้ขึ้นสวรรค์ ฉันมีปีก
โอ
ฉันมีปีกนะเพื่อนฉันสามารถลอยได้โอ้
้
โอ
พระเจ้า
้
วู้ เราอยู่ในเทือกเขาโอลิมปัส
เฮ้ย ทุกคนมันมีรูปปั้นยักษ์สีทองเป็นเทพธิดา มันเหมือน
โอ้
ในเดนเลย
อ๋อใช่เหมือนกันเลย เราไปขายดีไหมเราจะได้แต่งรถไฟเราได้วู้ เฮ้ยเอาจริงๆนะแมปแมปนี้มันมันเพื่ออะไรเนี่ยมันมัน
มัน
มันมีแต่คำถามในใจฉันเสมอมา
เหมือนมันทำมันทำมันคิดอะไรออกมันก็ทำอ่ะ
เฮ้ยฉันไม่อยากเป็นเทวดาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันเกิดใหม่ดีกว่าแต่
อ้าว
ทำไมหรือ
ยังไง
เพื่อนพวกนายอย่า respawn ตัวนะเพราะนายจะกลับมาในนรกนายไม่เชื่อในพระเจ้า
เอ้าอยู่บน
<laughs> ทำไมไม่อยากเป็น
บนสวรรค์ดี
ไม่อยากเป็นเทพไงในกับ
ไม่แล้วจะกลับมาในนรกโอ้โหพระเจ้าช่วยแล้วแล้วในนรกที่น่ากลัวที่ฉันเคยผ่านมา ไม่
ฉันจะพาทุกคนไปดูบ้านผี เพราะว่ามันมี สาม ประตูให้เข้าเลยอะ แล้วมัน หน้าประตูมันมีอะไรเอ่ยด้วยอะ
โอ้
จริงเหรอ
อืม
โอ้ยเสียงเพลงมันอลังการมากเลยนะหมู่บ้านนี้นี่มันอะไรเนี่ย
ดูดิ
ถ้านายอยากรู้ว่าเป็นยังไงเราเริ่มจากประตูแรกเลยดีกว่าปะประตูที่หนึ่ง
อะ
ปะ
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ล่วงมาเจอ
อุ๊ย
นี่มันอะไรอ่ะเอ้ยพวกแกกล้ามากที่มาหาฉันถึงที่นี่
เราสู้ยังไง
เราไม่ได้ตั้งใจครั นี่มันอะไรเนี่ย อาณาจักรต่างดูต่างโลกอ่ะโอ้โอ้โอ้โอ
แล้วจะให้สู้ยัง้ไง
ไม่มีใครสู้เลย
อาวุธก็ไม่มีฉันจะสู้แกได้หรือ
เออ ปกติต้องแจกบาซูก้าไม่ใช่เหรอแล้วก็กระโดดหลบกระโดดหลบ
นี่ไม่มีอะดิ
ประตูที่สองเอ้ยอะไรอะไรอะ
สวัสดีเพื่อน
โอ๊ย
เฮ้ย
หวัดดีพี่กิต ฉันว่าประตูกลางนี่น่าจะดีที่สุดนะ
จริง
มา เข้าไปดูกัน โบะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยห้องเห็ด
อุ้ยบ้านเห็ด
ห้องใหม่
บ้านเห็ดบ้านเห็ด
น่ารักอะ
มีมีของมีของขวัญ
เอ้ยแต่ฉันเคยเห็นเห็ดนี้ในนรกนะเพื่อนเนี่ยเห็ดนี้เลย
อ้าว
ฉันย่างต๊อกบกกีก่อน
โอ้ย
เฮ้ยเราสามารถเข้าไปเอาของขวัญในบ้านเห็ดได้
ได้อะไร
ฉันได้เป็น เหมือนเป็นปืนบาซูก้าอ่ะอ้าว
เฮ้ยปืน อ่ะยิงแล้วตุยเลยอ้าวตด
อุ้ยปืนยิงตดอ้าวนายยิงเพื่อน
โอ้
โอ้
ทำไม
เอายิงใส่เพื่อนแล้วเพื่อนตาย
ย
ยิงเสร็จขมคอตุยเลย
ขอโทษ ขอโทษ
รู้สึกขมคอ
อ่าถึงเวลาที่ฉันต้องย่างไส้กรอกกินอย่างสบายๆแล้วล่ะลาก่อน โอเคฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยเราทัวร์โรงแรมแปลกๆแล้วก็เมืองแปลกๆไปเยอะมากๆเลยนะและถ้าใครเนี่ยที่อยากจะมาตะลุยเมืองนี้นะก็สามารถเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะทิ้งแบบมาให้เล่นแล้วกันนะสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye
บ๊ายบา
บายบาย
bye
ย
นี่ฉันว่านะบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะเป็นบ้านที่พวกเราน่าจะอยู่ที่สุดแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นบ้านที่เชื่อในวิทยาศาสตร์
ฮะ
โอ้โฮ
เฮ้ย
อุ้ยมีแมว
ไม่มีหลักการเลยอะ เกมเนี้ย
เอ๊ะมันมันยังไงมันยังไงเอ้ยแต่บ้านเขาดูสะอาดดีนะเพื่อน
เออดูเป็นบ้านปกติที่สุดแล้วอ่ะ
เออสะอาดแบบสะอาดจริง
เออ ดูไม่อันตรายแฮะ
ใช่เอ้ยงั้นเราอยู่ที่บ้านนี้แหละฉันว่าที่บ้านเนี้ยน่าอยู่
โอเค
เฮ้ยจุ๊บแจงมันมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
เออ
ไม่กำลังวิ่งมาดูอยู่
เออไปไปไปห้องใต้ดินกัน
เฮ้ย
อะ เอ๊ะ
อันนี้มันเรื่องง้องแง้งกับเงอะงะนี่
ใช่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
Weasel
มันให้พวกเราทายว่าสีสีนี้คือสีอะไร
โอ้โห ว่าไปตำนานนี่
นี่
สีขาวขาวเอ่อทองหรือว่าสีน้ำเงินดำ
น้ำเงินดาวอ่ะ
นี่น้ำเงินดำอะ
ตอน ตอนนี้เห็นน้ำเงินดำ
เออ
อืม
เอา
เออตอนนี้เห็นเป็นน้ำเงินดำ
ผม
ถูกต้อง
เอาจริงนะผมว่าเห็นเป็นทองทองขาว
จริงฉันก็เห็นเป็นทองขาวเหมือนกัน
มันเห็นไม่เหมือนกัน
น้ำเงินดำฉันก็ยูวีนเหมือนกัน
อยู่ตรงนี้อะลองใช้ปืนใหญ่ยิงไหม
ว้าย
เฮ้ยปืนใหญ่ยิงได้ปืนใหญ่ยิงได้
โอเค
ยิงมัน ยิงมัน
โอ้โหโอ้โหแล้วมันพ่นพิษอย่างแรงเบล
ระวังพิษระวังพิษ
อุ้ยพิษ ยิงโอ๊ย
โอเคเราต้อง
เจ็บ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 
เล็งใครคนนั้นคนนั้นต้องต้องหนีไปก่อนแล้วคนอื่นเล็งคนยิง
โอเคโอเคโอเคฉันกำลังวิ่งซิกแซกอยู่
เร็วๆดูก่อนเล็งใครเล็งใคร
จุ๊บแจงระวัง